928กับ72
โอ
ถือ้ว่าถือยะโทษกัน
ครับแม่นแม่
สวัสดีครับ คุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดได้มาที่ ต้นยางลมลุกนะครับ ต้นยางลมลุกนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เมื่อวันก่อนก็บวงสรวงได้เลขตัวไหนได้เข้าทรงนะครับ วัน10ที่ผ่านมาวันพระนะครับ ไม่รู้ได้เลขตัวไหนนะครับ ก่อนที่จะมาถามเลขเข้าทรง
ไดเนาะว่าจังไดที่เพิ่นมาเอาวันที่10แม่ได้ฮู้นำเพิ่นบ่เพิ่นให้ละติ
เพิ่น
เพิ่นฝันเพิ่นเฮ็ดหยัง
ที่เอาออกโทรศัพท์ว่าเอา
เอาให้เอาเพิ่นว่าจังไดเพิ่นเฮ็ดพิธีแล้วเพิ่นเฮ็ดจังไดมื้อนั้นเพิ่นได้เอาจะเฮ็ดจังไดพิธี
เพิ่นก็เสี่ยงอย่างเงี้ย
เสียงเพิ่นมาจากคน
เพิ่นเยี่ยงเพิ่นยังไง
โอ้เพิ่นมาหลายบ่
หลายโคตรเนาะแม่เป็น
เพิ่น
เพิ่นเอาน้ำมาขึ้นบ่แม่
เอายามมื้อคืนบ่
เพิ่นทำพิธีนั้นน้ำมาขึ้นบ่
เพิ่ น
ยังแรงล่ะ
มื้อแลง
คำ
เพิ่นบ่ให้คนมาหลายติมื้อนั้น มีนะมี
เพิ่นว่าอยากให้คนมาแหม
วันที่10 นี่
แต่ว่าได้แล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่าแข้งแหม
มาบอกให้ลูก มาบอกให้ลูกหลานฟังให้หน่อยเมื่อส่งได้มือไหนเพิ่น
ได้ตัวใดเว้าฟังแหน่
ถามยายนี่ ว่าเพิ่นฟังไง
928
ฮะ
ตัวใดก็เท่าใดก็
928กับ72สำหรับล่ะ
บอกไหมก็
928กับ72
แม่น
928กับ72ทางใดเรามาส่งแม่ ทางใดเพิ่นมาส่ง เพิ่นบ่ค่อยได้ยิน
ทางใดบัว
ขออนุญาตใส่เสียงดังเลยเด้อแม่ใหญ่เพิ่นบ่ค่อยได้ยิน
ทางใด ในยิงดิ
เด้ได้ยินติ
โอ้ยเพิ่นอันไม่ค่าเดี๋ยวเพิ่นไม่ค่าขายสุขขายของ
นี่ นี่ เมียส่งไว้ดิ
แม่ค้าขายของ
งวดก้อนเพิ่นก็ได้กับผู้นี้อ่ะผู้เก้านี่อ่ะ
เพิ่นซื้อหยังหูซื้อเพิ่นบ่ล่างแม่ล่างแม่
บ่รู้จักฮอดชื่อเพิ่น ร่างบ่จักฮอดชื่อเพิ่น
ร่างทรงอ่ะ
92ติแม่นี่หยัง
928
928
ว่างั้นว่าหูดี
โอ้ โอ้ขอโทษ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 
พี่ว่าไหมว่าไหมว่าไหมตัวนั้นก็
928กับ72
โอ
ถือ้ว่าถือยะโทษกัน
ครับแมนแมนแม่ครับแมนแมน
แม่นแม่นครับแม่นแม่นใครคือหู
เพิ่นคงได้
คันมิโซกะแวะมาหาแน่
ถูกขันวิโชคอย่าลืมโมอยู่นาเด้อล่ะ
ครับผม
ถ้าถือที่หนึ่ง
สาธุผู้ใดที่มิโซคาถือวันที่หนึ่งกะอย่าลืมหมู่แม่ใหญ่แล้วนอนเฝ้าอยู่นี่เด้อครับ
นอนคือกันนี่สามยายนี่
กับ 72
นี่สามยายสามสาวนี่ครับ
แล้วแต่ของงานนี่ล่ะ
นี่แม่เราก็เฝ้าน้าอยู่เสมอ
ครับผม
นอนเป่าอยู่นี่ล่ะ
เนาะ
มือเพิ่นส่งได้มาน้ำเพิ่นบ่
มาขักมาแง่
คนน่ะ คือแม่มาแม่มาแม่นี่มา โอ้แต่เพิ่นบ่ให้ทายถ้ำบ่ให้หยังเลย
เพิ่นให้บอกแม่ได้แล้วเพิ่นบอกแข็ง
โอ้ โอ
แต่ว่าขันมือบักเพิ่นสิคงเพิ่นบ่มักคนหลายมันบอกเข่า
้ โอ
ขันเอาไปชุบไปชีพนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากให้ไปชุบ
้ โอ้ครับครับ
เลขเพิ่นนั่นขันบ่ชุบนี่มันเข่าขันเอาไปชุบเพิ่นว่ามันบ่เข่าแหม
ทูบมีหยังทูบ YouTube
เอาไปยูทูบ
โอ้ YouTube โอ้ ผมก็บ่ฮู้นะว่าทูบ
นั่นน่ะเพิ่นบ่ให้ชุบแหมเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นบ่ให้ทูบ โอ้ครับครับครับแม่ใหญ่โอ้เข้าใจเข้าใจครับผม
ชุบแล้วมันบ่เข่า
แต่เขาว่าได้แล้วให้มาบอก
ขันได้แล้วเพิ่นบ่แข็ง
บ่แพงให้มาบอกตัวใดว่าอีกเที่ยนึงตัวเที่ยนึงมึง
โอ้ยสอได้สอ
เอ้
ติ
บ่อย่าให้ไทบ้านทางอื่นเขาได้ยินนำ
98 กับ 72
โอ้แอดก็พาไปดูทางเลขข้างล่างก่อนนะครับ มาไหว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ตัวเลขของการเข้าทรงว่าได้เลขตัวไหนนะครับ นะครับศาลของท่านนะครับคุณผู้ชมนะฮะ สาธุสาธุนะครับ ลูกหลานขอ สาธุสาธุ นี่ครับศาลเมื่อ ก่อนนู้นแอดไลมา ร่วมงานขึ้นศาลอยู่นะครับ คุณผู้ชมนะครับ ศาลเจ้าแม่ ตะเคียนศาลเจ้าแม่ทิพย์เกษรนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูนำกันครับ บรรยากาศ
คุณ
คุณป่ะครับ
คุณ
สาธุขุมทรัพย์พญานาคเด้อจ้ะคุณไหม จ้ะ จ้ะ สาธุสาธุ
เบิ่งเอาวันยังหลาเลข
สาธุ
ลูกเต้ามาจากกรุงเทพกรุงไทยเด้อหลวงปู่ ให้โชคให้หมาน
จ้ะมาจากไหนยายกรุงเทพดิ
ฮะ กรุงเทพ
อุ้ยมาไกลแท้
มาขอของดีน้ำเพิ่นมา สิบ้านซาหาบ้านลือ
อ๋อ
หมู่เพิ่นถือ ก็อยากได้
สาธุสาธุเจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ทิพย์เกษรเนาะ เจ้าแม่ทิพย์เกษร เดี๋ยว
ไปจังซั่นแล้ว
ชุด ผู้ชมก็ส่วนมากก็เลข ครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยว เราไปดูรอ การตัวเลขเดี๋ยวไป ชมคุณยายนะครับ ที่เข้าทรงว่าได้เลขตัวไหน
แต่มีแป้ง
ครับ แป้งมีบ่
บ่มี
บ่มีติ แป้งได้ติดมาบ่
หน้าเพิ่นจ้ะ
ปกติทาแป้งมันบ่
แม่นค่ะ
จ้ะโอ้ เดี๋ยวอยู่ในกระเป๋ามีบ่สงสัยอยู่ในกระเป๋าพุ่นแหละโอ้บ่ได้เอามาเลย
พี่ไปเอาไม้แน่สนะขอเนี่ย
โอ้อยู่ในกระเป๋าพุ่นอีหลีว่ะ
กระเป๋าใส่ละจ้ะ
กระเป๋าอยู่ในรถ <laughs> ล็อกรถเดี๋ยว
ไปเอาไม้ได้แล้วพี่
วันที่ผ่านมาก็ถูกมันบ่
ถูกอยู่เลยพี่
ถูกติโอ้สาธุ
สาธุยังว่า
เดี๋ยวตามไปเบิง
บารมีแม่ทิพย์เกสรนี่ล่ะเพื่อเพิ่นให้
เพิ่นสื่อสารได้กับแม่
ไม่ได้รูปว่าหนึ่ง
เห็นตรงไหนปกติเห็นตรงไหนเห็นในต้นเลยบอส
เห็นรูปมอง
เห็นตรงนี้
มีโชคมีลาภให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากค่ะเพิ่นเฮ็ดหนูได้ก็ได้ ดอกไม้มาถวายธูปเทียน น้ำหวาน ถ้าได้กินถูกแล้วก็มารับสิ่งของของน้ำมาถวาย เริ่ม
ไปมองไหนของกะ
เทียนทิพย์
มาอันสุดตัวสุหมอง
แล้วไปหนู โอ้ยแม่
ต้อง
แม่จะป้าไงเนี่ย
มากับกรุงเทพตรงนี้มาก็เป็น
ขอคนหลายคนนึงว่าให้ บ่ได้ขอเพิ่นหลายแม่
ขอแค่สามตัว
สามตัวตี
สองโตสามโต
ขอเอา เอาเป็น
มีโทรศัพท์
ไม่เห็นใจอยู่ดอก
มาจากวังตะไก
รอดูครับน้องครับมีเซนส์ทางด้านเจ้าแม่ทิพย์เกษรเขาว่าถูกมาแล้ว ถูกมาแล้วกี่งวดนะ
สอง
สองงวดเหรอ งวดที่แล้วได้เลขตัวไหนงวดที่แล้ว
98
98งวดที่แล้วได้98กลับมาดูงวดนี้
เบิ่งคัก
ให้น้องเขามีสมาธิ
แล้วแต่ดวงใคร
เป็นยังบุญถึงนั้นไปโรงเรียนตัว
เออถ้ามีโศกมีหมานเนาะ
หาโชคหมาน
ดวงเฟสดวงเฟส
งวดที่ผ่านมาเราก็ถูกเป็นบ่แม่
ท่านผู้ชมนะครับเมื่อกี้นะครับผมคุณยายแกบอกแล้วนะครับผมร่างทรงนะครับผมมาทรงนะครับผมมาทรง วันที่10ที่ผ่านมานะครับที่อยู่ที่ต้นยางล้มลุกนะครับผมนะครับได้ตัวเลขตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมจดเลยนะครับผมจดไว้เลยนะครับผมนะครับได้298นะครับผม298นะครับผมแล้วก็72นะครับท่านผู้ชมครับ298แล้วก็72นะครับผมสำหรับ
เอาโทรศัพท์ส่องดูไหมหรือยังไม่ขึ้น
ที่ร่างทรงมาท่านชอบก็ผ่าน ตัวเลขก็อย่างที่บอกนะครับผม928นะครับ928นะครับแล้วก็72
เจอบ่
ท่านผู้ชมนะครับผมนำไปลงทุนได้เลยนะครับสำหรับ
เห็นไหม
เจ้าแม่ทิพย์เกสรนะครับต้น
อะไรค่ะ
ยางล้มลุก
ขึ้นไหม
ต้นยางล้มลุกนะครับผมที่ เคยมีโชคกันมา สอง
จดธูปบ่ได้ยังจดธูป
จุดธูปได้
เอาคือกันแบบที่นี่พี่
82 82 28
น่ะ ตรงๆเลยเลย
ตรงตรง
จดให้หน่อย
นี่บรรทัดใหม่หมดได้ครับท่านผู้ชมครับผม
เออ
นี่ยังไม่หมดนะครับที่ร่างทรงมาขอวันที่10นะครับผมนะครับ
ได้ยังร่างทรงมาเนี่ย
แล้วก็ คุณน้องมาจากอุบลเนาะมาจากอุบลเนาะมาเยี่ยมญาติแล้วก็ได้แวะมาขอก็อย่างที่คุณยายแกบอกนะครับว่าร่างทรงมาขอได้928 72แล้วพอดี
928 72แค่
พอดีคุณน้องนี่มาจุดธูปเสี่ยงทายนะครับผมก็ได้28นะครับผม
28
นะครับ28นะครับ
อ๋อสาธุสาธุเด้อมัน
คือตรงกันแต่ว่า
คือตรงกันเนาะ
มันก็อ่านอะไรพี่28
อ่านแล้วนะ
แม่นซื้อไว้อะไร
ห่วย เฮ็ดจะได้ระบาดนี้เฮา ไหนนะมึงอีกตัวหนึ่งมาตัวไหน
อีกตัวหนึ่งยังบ่มาเนาะ
เดี๋ยวถาม
สี่บ่สี่บ่ นี่ครับตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ 82 นะครับ
น้องเขาไปรูปนะครับต้นตะเคียนก็ได้10นะ10เมื่อสักครู่นี้นะเขียนให้นะครับถูกทุกงวดงวดที่ผ่านมาก็ได้89งวดนี้ก็ได้10นะครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับน้อง มาจากอุบลราชธานีนะครับผมก็เดินทางมาขอโชคนะครับผมจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ
มาบ่อยไหมครับเนี่ย
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
ผมได้
เพิ่งมา
82นะครับผมสลับคุณยายนะครับผมคุณยายแกบอกนะครับผมคุณยายแกบอกว่าร่างทรงมาทำพิธีขอวันที่10ที่ผ่านมานะครับผมนะครับของงวดวันที่16กันยายน2563นะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ได้ตัวเลขนะครับผมนะครับจดเลยนะครับผมจดเลยนะครับจดเลยนะครับตัวเลขนะครับผมนะครับ
อ๋อครับเพิ่งมา ตัวไหนครับนี่
ได้
มายังมา
928นะครับผม928นะครับผมอย่างที่บอกไปช่วงก่อนนะครับ 928แล้วก็
928
ตัวใดอ่ะ
72นะครับผม72นะครับท่านผู้ชมสอนอยู่
ได้ตัวใด
ตัวใดล่ะ
นะครับผมที่อยู่บ้านหนองเกลือนะครับผมนะครับ สำหรับ FC ทุกท่านนะครับผมนะครับ วันนี้นะครับผมน้องมาจากอุบลนะครับผมนี่ครับกำลังจุดธูปเสี่ยงทาย เห็นไหมครับผม
อืม
ได้ 82นะครับผมนะครับ82นะครับผมได้คล้ายๆ
นี่ตัวใด ตัวผู้ถ่ายตัวใด
ยังบ่หมดติ
รอพี่
ร่างทรงมาทำพิธีขอวันที่10ที่ผ่านมานะครับที่คุณยายแกบอกนะครับ
ยังจักหน่อยเด้บ่ 74ของผู้ใดจดไว้
ต้นไผ่นะครับผมนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็ได้บอกไปตอนนั้นนะครับผมนะครับย้ำนะครับผมทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผม
เออ สาธุมื้อแลงค่ะหนูถูก มื้ออื่นหนูสินำ แป้ง
ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอนะครับผมตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า
กระจก ของ
แป้ง
นะครับผม
แต่ง
ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์หลุดนะครับผม
เครื่อง สำอางมาถวายเลยค่ะ
ไป เราไปดูอีกที่
เจ้าแม่ตะเคียนทิพย์เกสรสาธุมื้อแลงหนูสิถูก
สาธุสาธุ
ฮานอย ไม่กลับแล้วค่ะสา
ได้ตัวไหน
นี่แล้วนี่ตัวนี้แล้วนี่
พี่ได้ตัวไหนเนี่ย28ได้แค่82
กลับแล้วค่ะ
เลือดแล้วบ่
ได้82 อย่างเดียวบ่
แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับผมนะครับ
ได้2 ตัวบ่
ตัวหนึ่งมันผุ
ย้ำนะครับผมทางช่องเป็นเพียงแนวทางใน
ตัวหนึ่งอย่าง
ตัวเรียกว่าหน้าว่าอีหยัง
การนำเสนอเท่านั้นนะครับผม
มันผุ
ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ
นั่นล่ะ แล้วได้โชคได้ลาภไผ
ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลข
มันบ่ติด
บ่ติด
ทุกตัวก็มีสิทธิ์หลุดนะครับ
อ๋อแค่ได้แค่82เนาะ
นะครับ
ตัวนั้นเต็งๆเลย
ได้ พูดผิดประการใดก็ต้องขอ
เอาแค่นั้นพอนะ สาธุ ครับคุณผู้ชมครับนะครับก็เลขที่เห็นนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ น้องเขาไปรูปก็ ทิพย์เกสรได้10แล้วก็82นะครับ ก็แล้วก็ เลขที่เข้าทรงมานั้นก็ได้9 นะ925นะครับ แล้วก็72นะครับคุณผู้ชมเลขประมาณนี้นะครับลองใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับขอให้เฮงรวยๆนะครับผม